ธรรมจร On Tour
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับธรรมจร
On Tour
On Tour อีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับแป้งนะคะ
ป้อมนะคะ
วันนี้เราสองคนอยู่กันที่
วัดโพธิ์ค่ะ
ค่ะ วัดโพหรือว่าที่รู้จักกันในนามวัดวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารค่ะ วัดโพนะคะ วัดนี้เนี่ยเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็มีการบูรณะสำคัญนะคะในรัชกาลที่หนึ่งและสาม จึงทำให้มีวัฒนธรรมผสมผสานของไทยจีนด้วยกันค่ะคุณป้อม
ใช่แล้วค่ะ
โดยที่นี่นะคะมีแหล่งจารึกต่างๆ คุณป้อมที่นี่ก็เลยเปรียบเสมือนจะเป็น
ค่ะ มหาลัยแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
อ่าใช่ และการแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญสำคัญของที่นี่นะคะ จะหนีอะไรไปไม่พ้นเลยนอกจาก
นวดวัดโพธิ์ค่ะ
อ่า ที่นี่ก็เลยถือว่าเป็นอ่าโรงเรียนแพทย์แผนไทยแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ
และที่นี่ก็เป็นมรดกโลกอีกด้วยค่ะ
อ่า งั้นเราตามไปดูกันจุดสำคัญสำคัญภายในวัดกันเลยดีไหมคะคุณป้อม
ดีเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ
ตามกันมาเลยค่ะ
จุดเด่นของวัดโพธิ์มีหลายสิ่งมากค่ะ เช่น พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพธิ์ เป็นหนึ่งจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันมาก องค์พระนอนขนาดใหญ่ที่สุดในไทย ยาวประมาณ สี่สิบหก เมตร สูง สิบห้า เมตร พระบาทประดับด้วยมุกลวดลายมงคล ร้อยแปดประการ สวยงามมากเลยค่ะ และยังมีลวดลายจิตรกรรมบนฝาผนังที่สวยงาม และยังบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยในอดีตอีกด้วยค่ะ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล เจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งถึงสี่ แต่ละองค์มีสีสัญลักษณ์ต่างกัน เช่น สีเขียว สีขาว สีเหลือง และสีฟ้า นอกจากจะเป็นงานสถาปัตยกรรมที่งดงามแล้ว ยังสะท้อนถึงความกตัญญู ความศรัทธา และการสืบทอดพระพุทธศาสนาของราชวงศ์จักรีอีกด้วยค่ะ ต้นกำเนิดการนวดแผนโบราณไทย วัดโพธิ์ถือเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของไทย มีจารึกภาพฤๅษีดัดตน พร้อมท่าบริหารและการนวดที่ได้บันทึกไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีจารึกเรื่องเส้นประสาทสิบหรือเส้นประธานสิบ ตำรายาไทย และการนวดรักษาโรค ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลก ยูเนสโก Memory of the World ทางวัดโพธิ์ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปและชาวต่างชาติได้มีโอกาสมาเรียน นวดไทย นวดน้ำมัน การประคบสมุนไพร มีชื่อเสียงระดับโลก นักท่องเที่ยวต่างชาติจึงนิยมมาเรียนกันเป็นจำนวนมาก สำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถมาเรียนที่วัดโพธิ์ได้เลยนะคะ ยักษ์วัดโพธิ์ เป็นทวารบาลเฝ้าประตูวัดโพธิ์ จากในอดีตมีทั้งหมดสี่คู่ ปัจจุบันเหลือให้เห็นเพียงสองคู่ มีการสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม พร้อมการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ แสดงถึงศิลปกรรมไทยผสมอิทธิพลจีน เช่น การประดับกระเบื้องเคลือบ งดงามมากเลยค่ะ และที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่นิยมกันมาถ่ายรูปด้วยนะคะ ติดตามพวกเราชาวธรรมจร หรือสนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ